สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องสรรพธรรมวิถีล้วนว่าง กฎแห่งกรรมไม่ว่าง ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเราด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา สำนึกคือความรู้สึกอย่างหนึ่ง พระคุณไร้ขอบเขตก็คือการตอบแทนคุณอย่างหนึ่ง คือความหมายของการสะท้อนแสง การสำนึกคุณสามารถสลายอวิชชายาวนานที่อยู่ในจิตใจ ขอยอมรับผิดที่จิตใจทั้งปวงมีอวิชชาในอดีตชาติ อนันตชาติที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ทั้งปวง ความโลภโกรธหลงทั้งปวง ความผิดบาปทั้งปวง อวิชชา ความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ความคิดเพ้อฝัน การแบ่งแยก สภาวะทั้งปวงเหล่านี้ ขอแก้ไขมัน เปลี่ยนแปลงมัน มาสำรวจผันแปรมัน ทำไมต้องยอมรับผิด การยอมรับผิดก็คือการสลายอวิชชาของอัตตาและสิ่งที่อัตตารู้ ที่ยึดติดอยู่ข้างในความว่าง เพราะมันแข็งแกร่งมาก มันต่อต้านอย่างดื้อรั้นมาก มันยึดติดมาก มันดื้อรั้นในความเห็นของตน ถ้าเธอไม่ยอมรับผิด ไม่สำนึกคุณ เธอเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ เธอกำจัดมันไม่ได้ เธอต้องเข้าใจ อนันตชาติมา ความจำดั้งเดิมของพวกเราแต่เดิมมา ความจำดั้งเดิม ก็คือ เดิมทีเพียบพร้อมด้วยความว่างเดิม ความว่างแท้ และธรรมวิถีว่างของพวกเรา สามความว่างเป็นแก่นความว่างเดียวกัน แล้วทำไมไม่สามารถว่าง ไม่สามารถมีไม่มีว่างไม่ว่าง เพราะทุกขณะจิต ตั้งแต่เกิดจวบจนปัจจุบันนี้ พวกเราไม่มีเวลาไหนไม่จำ จำอะไร จำเสียงและรูปลักษณะ จำเสียงรูปลักษณะ ก่อเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เกิดสามใจสี่ลักษณ์ สามใจได้แก่ใจอดีต ใจปัจจุบัน ใจอนาคต สี่ลักษณะได้แก่ อัตมลักษณะ บุคลลักษณะ สัตวลักษณะ ชีวลักษณะ ก็จะปรากฏออกมา ก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง มากมายไร้ขอบเขต เพราะความว่างไม่เกิดไม่ดับ พวกเราไม่ต้องกลัวตาย ความว่างไม่ตาย แค่เปลี่ยนแปลงสภาวะเท่านั้นเอง ความว่างจะตายได้อย่างไร ขอถามหน่อย มันคือแก่นแท้ของพวกเรา คือภาวะเดิมทีที่มีความเพียบพร้อมอยู่แล้ว มันไม่ตาย พวกเราทุกชาติทุกภพอนันตชาติล้วนมีอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตาตัวฉันมาจากไหน มาจากใจวัตถุของคุณพ่อ ใจวัตถุปรากฏความจำวัตถุ เสียงและรูปลักษณะ ความคิดของคุณพ่อเรียกว่าใจวัตถุ ความจำวัตถุ ความคิดของท่านเป็นความคิดวัตถุ ได้ตั้งชื่อให้พวกเรา ก็ยังเป็นลักษณะของชื่อวัตถุ แล้ววัตถุเป็นความว่างไร้จิตญาณ มันไม่มีจิตญาณ มันเป็นสภาวะเปลือกนอกของจิตใจเท่านั้นเอง พวกเราจดจำอัตตาตัวฉัน ไม่ใช่แค่ชาติเดียว เป็นอัตตาตัวฉันที่เป็นอนันตชาติ อนันตชาติที่พวกเราต้องเวียนเกิดเป็นคน ก็คือจำรูปลักษณ์วัตถุเหล่านี้ แล้วข้างในความว่างของพวกเรา เอารูปลักษณ์วัตถุนี้มาผูกมัดไว้ เอามาครอบไว้ เอามาครอง ควบคุมมันไว้ ยึดเอาไว้ อยู่ที่ไหน อยู่ข้างในความว่าง ชื่อที่คุณพ่อตั้ง พวกเราจำสิ่งที่รู้เข้ามา ชื่อของฉันที่ฉันรู้ ชื่อของฉันที่อัตตารับรู้ ไม่ใช่แค่ชาติเดียว แค่ชาตินี้ก็มีสภาวะของอัตตากับสิ่งที่รู้มากมาย ตกลงไปข้างในอัตตารับรู้ เป็นความจำวัตถุ แล้วทุกชาติทุกภพเกิดเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง ตั้งชื่อมากมายไร้ขอบเขต ความจำอัตตาตัวฉันกับสิ่งที่อัตตารู้มากมายไร้ขอบเขต ที่ปรากฏออกมาจากจิตใจวัตถุ ความคิดวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ อัตตาตัวฉันคือใคร ใครคือตัวฉัน ก็คืออัตตาที่จำมาจากวัตถุ อัตตาที่มาจากความจำวัตถุ คืออัตตาตัวปลอม ไม่ใช่อัตตาตัวฉันที่แท้จริง เป็นอัตตาที่ปรากฏออกมาจากวัตถุ ไม่ใช่อัตตาดั้งเดิม อัตตาดั้งเดิมคือว่างแท้แยบยลมี คืออัตตาที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง คืออัตตาแท้จริง รู้จริง เป็นผู้รู้ตื่นรู้แจ้ง เป็นผู้รู้แจ้งทะลุทะลวงที่ยิ่งใหญ่ อัตตาแท้จริง รู้จริง ต่อการเห็น การฟัง ต่อการคิด การพูด ล้วนไม่หวั่นไหว จะไม่ทุกข์ ไม่เสียใจ ไม่เศร้าโศก ไม่โมโห มีประโยคหนึ่งกล่าวว่า สรรพธรรมวิถีล้วนว่าง กฎแห่งกรรมไม่ว่าง คือเหตุผลอะไร ก็คืออนันตชาติมา ชื่อที่พวกเราจำ กลายเป็นดินไปแล้ว ชื่อนามสกุลของพวกเรากลายเป็นดินแล้ว นี่เรียกว่าสรรพธรรมวิถีล้วนว่าง ส่วนความจำนั้น จำอยู่ข้างใน มันไม่ว่างลง มันเป็นความมี สิ่งที่จำอยู่ข้างในความว่าง เป็นความมีที่ดีและชั่ว หรือเป็นความมีที่ดี ความจำที่ยึดมีนั้น จะพาพวกเราไปเวียนว่าย นั่นเรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่ว่าง แล้วเธอจำอัตตากับสิ่งที่อัตตารู้อยู่ข้างในความว่างเป็นอนันตชาติแล้ว มันคือสรรพธรรมวิถี ล้วนไม่มีไปแล้ว ล้วนกลายเป็นผงธุลี ผงละอองไปแล้ว แต่ว่าความทรงจำนั้นจำอยู่ในความว่างยังคงอยู่ นั่นเรียกว่าสัพพธรรมวิถีไม่ว่าง สรรพธรรมวิถีล้วนว่างก็คือสิ่งที่พวกเราเคยจำ เคยได้ยิน เคยเห็น เคยคิด เคยพูด สิ่งเหล่านั้นไม่อยู่แล้ว แต่ข้างในความจำของพวกเธอยังอยู่ ความจำนั้น เสียงและรูปลักษณ์ยังอยู่ข้างในอัตตารับรู้ของฉัน นั่นเรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่ว่าง วันนี้พวกเราได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ช่วยพวกเราเปิดเนตร เปิดปัญญาสว่าง รับการพยากรณ์ ค้นเจอลักษณะแท้จริงดั้งเดิม โฉมหน้าแท้จริง มีไม่มี ได้รับมี เบื้องหลังของมันคือไม่มี สรรพสิ่งในฟ้าดินจักรวาล เห็นมี เบื้องหลังของมันคือมีไม่มี ด้านหน้าให้เธอเห็น ให้เธอได้ยิน ให้เธอคิด ให้เธอพูด เมื่อพูดไปแล้ว ทำไปแล้ว ก็ไม่มีแล้ว ทำไมไม่มี เพราะมันดับได้ เสียงสลายได้ มันสามารถไม่มีไป เมื่อไม่มีแล้ว พวกเราจำไว้ข้างใน ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ เรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่ว่าง เกิดตายก็ไม่ว่าง เวียนว่ายไม่ว่าง ลงศพไม่ว่าง เผาและฝังไม่ว่าง น้ำเหลืองศพยังไหลอยู่ไม่ว่าง เพราะเธอจำไว้ข้างใน ยังมีอยู่ เธอไม่รู้ว่ามันคือไม่มี สรรพธรรมวิถีว่าง สิ่งที่เธอจำก็ต้องว่าง ไม่ใช่ไม่มี แต่คือมีไม่มี เพราะแก่นความว่างนี้ไร้ขอบเขต ใหญ่จนไม่มีภายนอก เล็กจนไม่มีภายใน สามารถเอาทั้งฟ้าดินจักรวาล รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี จดจำเอาไว้อยู่ข้างในความว่างได้ เพราะอะไร เพราะทั้งหมดทั้งปวง ล้วนจำจากข้างนอกเข้ามา ได้ฟัง ได้ยิน ได้เห็น ก็จำไว้ข้างใน นั่นเรียกว่าธรรมวิถี ธรรมวิถีนั้นเรียกว่าใจ ใจเรียกว่าธรรมวิถี เมื่อจำเข้ามาแล้ว มีใหญ่เล็ก ลึกตื้น ซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อน ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง สภาวะไม่เหมือนกัน ยังมีคนมากมายที่ไม่รู้ว่า คนเราตายแล้ว กฎแห่งกรรมยังอยู่ เขายังไม่ได้ผันความจำให้เป็นมีไม่มี เพราะฉะนั้น พวกเราต้องผันความจำเป็นมีไม่มี ก็จะไม่หลงอยู่ในกฎแห่งกรรม ดังนั้นพวกเรารับธรรมะ หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ บอกกับพวกเราก็คือสิ่งนี้ จากกฎแห่งกรรมไม่ว่าง ผันให้เป็นกฎแห่งกรรมมีไม่มี ว่างไม่ว่าง นั่นคือลักษณะที่แท้จริงแต่เดิมมา โฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด พวกเราล้วนอยู่ในความว่างแท้ สิ่งที่พวกเราจำเข้ามา เสียงและรูปลักษณ์ ลักษณะของบุคคล เรื่องราว วัตถุสิ่งของ รูปลักษณ์ฟ้า ดิน คน พวกเราล้วนจำว่ามี รูปลักษณะทั้งปวง มันคือมีไม่มี เมื่อเธอจำมันเข้ามาในอัตตารับรู้คืออะไร นั่นคือความจำวัตถุ นั่นเรียกว่ารูปลักษณ์วัตถุ นั่นเรียกว่าจิตใจวัตถุ นั่นเรียกว่าธรรมวิถีของวัตถุ ธรรมวิถีของวัตถุ เธอยังยึดว่ามี เธอไม่รู้ว่านั่นคือมีไม่มี อนันตชาติมาแล้ว มันคือธรรมวิถีให้พวกเราจำและใช้เท่านั้น เธอเอาไม่ได้เลยสักหนึ่งรูป สักหนึ่งธรรมวิถี ไม่เคยมีใครเอาได้ แต่พวกเราติดขัดอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ความจำ ข้างในอัตตารับรู้ เมล็ดพันธุ์ความจำมีเสียงและรูปลักษณะ มันทำให้เธอไปคิด ไปพูด ไปทำ คิดดีพูดดี คิดไม่ดีก็พูดไม่ดี ดังนั้นทำไมจิตใจคนเราเหมือนมาร เหมือนพูดผีปีศาจ อะไรเรียกว่าพูดผีปีศาจ เพราะเธอได้ยินเสียง ได้เห็นรูป เหมือนตัวไหม เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ได้ยินเสียงอะไร ก็เปลี่ยนใจตามเสียงนั้น เห็นรูปอะไร ก็เปลี่ยนใจตามรูปนั้น ใจมองไม่เห็น จึงต้องใช้เดา มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ต้องพูดถึงอนันตชาติ พูดแค่ชาตินี้ สิ่งที่เธอจำเข้ามา ดั่งตัวไหม เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จิตใจที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย เรียกว่าใจผีใจมาร ก็เพราะใจผีใจมารจึงต้องเวียนว่ายเกิดอยู่ในโลกมนุษย์ มารับโทษ รับบาป รับกรรมตอบสนอง เป็นคนพวกผู้ผีปีศาจ เพราะใจเธอเปลี่ยน เมล็ดพันธุ์ก็เปลี่ยนตาม เช่น เดิมที เขาเป็นคนดี เมื่อฉันได้ยินว่าเขาไม่ดี ฉันก็เอาความจำและเสียงมามองเขาว่าเขาไม่ดี เดิมทีฉันนับถือเขามาก แต่พอได้ยินคนอื่นพูดเขาไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้น ฉันไม่เห็นนะ แค่ได้ยินเท่านั้น ก็ทำให้จิตใจของฉันไขว้เขวแล้ว จิตใจเปลี่ยนแปลงแล้ว ใจคิดเขาไม่ดีไป เธอไม่เข้าใจถึงความแยบยลของสัจธรรม ชีวิตคนเรามาเวียนเกิดต้องมีกฎแห่งกรรมแน่นอน โลกแห่งจักรวาลของพวกเรานี้ เป็นสนามของกรรมตอบสนอง คนและสัตว์ทั้งโลกล้วนมีผลกรรมสนอง มีชะตากรรม มีอายุไข มีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ก็เพราะจำจิตใจวัตถุแห่งอวิชชาอยู่ข้างใน มาทำให้เธอสับสน หลอกล่อ ทำให้เธอหลงงงงัน จิตใจเจ็บปวด ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ได้ยินอะไรก็พูด เห็นอะไรก็คิด คนอื่นพูดอะไรก็ฟัง ดังนั้นประตูธรรมวิถีแห่งจิตใจของเธอ ก็คืออัตตาพูดผีปีศาจ เพราะอะไร เพราะจิตใจพูดผีปีศาจ ได้ยินอะไรก็เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งนั้น พูดผีปีศาจมันทั้งหลาย มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก เพราะอะไร เธอมีความทุกข์ ก็เป็นผี เป็นปีศาจ เป็นมารแล้ว เพราะเธอได้ยินเสียง เธอเห็นรูปลักษณ์แล้ว มารับทุกข์ ในจิตของเธอ เกิดยึดติด แบ่งแยกมากมาย สิ่งนั้นมีไหม ไม่มี คนเราไม่สามารถสวยสดงดงามสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาต้องมีส่วนที่ยังไม่กลมสมบูรณ์อยู่บ้าง เพราะยังมีบาป มีบาปก็คือจากข้างในความว่าง อัตตาตัวปลอม กับการรู้ปลอมพัวพันต่อสู้กัน ต่อสู้กันนานแค่ไหน ต่อสู้กันมากมายไร้ขอบเขตไม่มีสิ้นสุด สู้จนนอนอยู่ในโลงศพ อยู่ในโกศใส่อัฐิ เผาแล้วเผาอีก เผาแล้วเผาไม่สิ้นสุด ทั้งยึดติด ทั้งลุ่มหลง หลงวัตถุ ยึดติดวัตถุ ว่านี่เป็นของเธอ เป็นของฉัน ความทุกข์ก็อยู่ที่ตรงนี้ พวกเราตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้ ที่ต้องรับทุกข์ รับเขี้ยวกรำทรมาน รับการถูกทำร้าย ดูถูกเหยียบหยาม ต้องมาเสียใจภายหลัง มีเรื่องทุกข์ใจต่างๆนานา เดี๋ยวโกรธกัน เดี๋ยวดีกัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา ความทุกข์ยากลำบากของคนมากจนนับไม่ถ้วน พวกเรามาเกิดอย่างไร ไม่เข้าใจ ตายแล้วไปไหน ไม่เข้าใจ พวกเราศึกษาวิเคราะห์การได้รับการสูญเสียสิ่งที่อยู่ในโลก มีความโลภอยากได้ อยากได้ชื่อเสียงผลประโยชน์ อยากได้ความรัก อยากได้อำนาจ แสวงหาไล่ตาม ไม่เคยหยุดเป็นอนันตชาติ สาเหตุล้วนมาจากความจำวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ วิถีวัตถุ เกิดการพันธนาการและต่อสู้แย่งชิง ทุกรูปลักษณ์ ทุกวิถีที่พวกเราจำล้วนคือวัตถุ อนันตชาติรวมทั้งชาตินี้ สิ่งที่จำทั้งหมดล้วนคือวัตถุ วัตถุก็คือเสียงและรูปลักษณะ ชื่อของพวกเราก็คือวัตถุ มันสามารถไม่มีไปได้ เมื่อเธอหมดอายุขัย ร่างกายวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุของเธอ ก็ต้องไปแจ้งที่เทศบาล ที่อำเภอ ว่าบุคคลนี้ตายแล้ว พวกเราตายแล้ว ผ่านการตายมานับไม่ถ้วน แต่ความทรงจำของเธอยังอยู่ พวกเราได้รับธรรมะแล้ว พระวิสุทธิอาจารย์มาชี้ทางสว่างให้พวกเรา เอาความจำมาหมุนความจำ เอามีไม่มีมาหมุนความมี มีไม่มีคือความจำดั้งเดิม คือความจำแยบยล คือความจำหลักสัจธรรมสากล นอกนั้นเป็นความจำมี ล้วนต้องถูกเผา ถูกฝัง และมันไม่ตาย กฎแห่งกรรมติดค้างอยู่ข้างใน เธอจะจัดการมันอย่างไร ดังนั้นจึงต้องเอาลักษณะแท้จริง มีไม่มี ที่สูงส่งที่สุด เป็นภาวะดั้งเดิมที่สุดของพวกเรา บริบูรณ์ที่สุด แน่นอนที่สุด มีไม่มีอบอุ้มทุกสิ่งทั้งปวง มีไม่มีรองรับได้ทั้งปวง มีไม่มีทำทุกสิ่งให้สมดุล เอาความโลภโกรธหลง บุญคุณความแค้น รักพยาบาท ปิติยินดี โมโห กาดกลุ้ม สลายเป็นมีไม่มี ดังนั้นพวกเราต้องผันความจำเป็นมีไม่มี เป็นความจำสมดุล ความจำหลักสัจธรรมสากล มีไม่มีเป็นดับประกาศิต เป็นความจำดั้งเดิมของพุทธโพธิสัตว์ จะไม่มีความทุกข์ ไม่กังวล ไม่เสียใจ พวกเราต้องปล่อยวาง เธอปล่อยวางได้ไหม ปล่อยวางก็คือผันมีเป็นมีไม่มี พวกเราบำเพ็ญธรรมต้องผันความคิด ความคิดของพวกเรายังเป็นความมี ความคิดคือความมี ผันความคิดคือต้องมีไม่มีทันทีในเวลานั้น ต้องพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ฉันไม่เอาความมีอีกแล้ว ผันความคิดยังเป็นความมี แค่เป็นความมีที่ดีมากกว่าหน่อย ยังไม่ใช่มีไม่มีโดยตรง มีไม่มีคือองค์เดิมของพวกเรา คือโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา แต่พวกเราไม่สามารถเข้าถึงองค์เดิม ไม่มีแสงสว่าง พวกเรากลายเป็นองค์มนุษย์ ดีครึ่งชั่วครึ่ง หรือเป็นอวิชชา เป็นสัตว์ มืดบอด น่ากลัวมาก พวกเราต้องเข้าใจถึงสิ่งที่จำเข้ามาล้วนคือมีไม่มี ให้พวกเราใช้เท่านั้นเอง พวกเราคือว่างแท้แยบยลมีชั่วนิจนิรันดร์ คืนสู่องค์เดิมของพวกเรา องค์เดิมคือภาวะกลมสมบูรณ์ สว่างไสว ไม่ทุกข์ไม่กังวล ขจัดความทุกข์กังวลได้ทั้งหมด ไม่มีการเสียใจ ถ้าเป็นองค์เดิมไม่ได้ ก็ต้องเป็นองค์คน ก็จะเกิดการยึดติด แบ่งแยก เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน มีความโลภ โกรธ หลง ไม่หยุด เพราะสิ่งที่พวกเราจำ ล้วนเป็นเรื่องความโลภ โกรธ หลง เช่น ฉันโกรธมาก ฉันพูดสิ่งไม่ดีของเขา ฉันนินทาเขา ฉันพูดความลับของเขา นั่นคือกฎแห่งกรรม สร้างบาปกรรมตามสิ่งที่อัตตารับรู้ พวกเราอย่าสร้างกฎแห่งกรรมอีกเลย จะได้ไม่ต้องถูกเผาถูกฝังอีก พวกเราต้องอยู่อย่างมีความสุข เบิกบานใจ เวลาการบรรยายของข้าพเจ้าก็หมดแล้ว หากมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์ ไม่เคารพ เสียมารยาท ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้าด้วย สำนึกคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน